ทำไมคนดูน้อยจัง ไปถามคนดูสิจ๊ะพี่จะไปรู้เลยจ๊ะ เออถามพี่พี่ตอบได้เหรอ ไปเที่ยวมั้งเออหรือเรียนอยู่โรงเรียนอยู่มั้งพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะทุ่มหนึ่งอะยังไม่เลิกเรียนมั้ง ว่าไงลูคัส
เขาคุยเรื่องสีอะพี่เขาขึ้นสีขาวไปแล้วอ่ะเขาใช้ไปแล้วอ่ะ
อ๋อ
สีขาวอ่ะเขาไม่ได้คุยมาก่อนนี้นะ
กระทืบแม่งดีอย่างนั้นอะ ครับว่าไงครับ
มาคุยเรื่องสีครับ
ครับว่าเลยครับว่ามาเลยครับ
อ่าพอดีผมขึ้นสีขาวครับว่าจะเป็นขอเป็นลูกสีครับ
ผมไม่อยากมีลูกสีอะ ผมจะเป็นสีเดียวอะ ง่ายๆเลย อยากใช้สีขาวก็ตีครับ ถ้าคุณไม่ตีผมตีคุณเองอะ แล้วขึ้นมาไม่รู้เหรอครับว่ามันมีเจ้าของสีอยู่แล้วด้วย
รู้ครับรู้
แล้วขึ้นทำไมครับ ไม่ได้มาคุยกันก่อนด้วยถ้าคุย
ก็ พอดีมีสีขาวครับ
กันก่อนอาจจะออกมาเป็นอีกเวนึงก็ได้ครับแต่นี่คุณเลือกที่จะขึ้นมาเลยแล้วค่อยมาคุยอะ ดูข้ามหัวผมไปหรือเปล่า ครับนั่นแหละครับก็ ถ้าไม่อยากตีก็เปลี่ยนครับ แต่ถ้าไม่เปลี่ยนก็รอตีครับแค่นั้นเองหมดโปรเทค
ได้ได้ได้ครับเดี๋ยวผมรอก็ได้ครับ
โอเคครับ ได้เล่น ถือว่าได้เล่น เพิ่มไฟให้กูละอันเนี้ย
อ้าว
มันแก๊งอะไรวะไอเนี่ย
ตาลีบันไอ้เหี้ย
ตาลิบัน
ตาลิบันเหรอ
เดี๋ยวมันยังงัดร้านเป็นเลยแม่งมาถามผมงัดร้านไงแม่งไปยืนอยู่ในร้านอ่ะ
เออให้มันรอแบบ
ผมว่า
พี่รู้ป่ะเมื่อวานมันพูดว่าอะไรเมื่อวานบอกว่าผมขึ้นสี
ให้มันรอให้มันรอตีอะ
เมื่อวานมันว่าพวกเราเป็นมดงานไว้ยพี่
ขาวเพราะว่าผมเห็นพวกพี่เหมือนเออมันหลอกด่า
มันบอกว่ามันหลอกด่าผม
ว่า
มันบอกว่าที่ไม่มาบอกก็กลัว XD ฟาร์มอยู่ครับแล้วผมแล้วคนในแก๊งเราก็ถามมันว่าแล้วไม่ฟาร์มเหรอครับผมว่า
มันบอกว่าเหมือน XD จะ
เออเนี่ยดีแล้วดีแล้วดีแล้วน้องมันจะได้มีตัวอย่างไว้เชือดไก่ให้ลิงดูอ่ะมันจะได้ไม่ต้องมีคนมากล้าขึ้นอีกเว้ย
ผมไม่ฟาร์มครับผมยืนอยู่ตลาด ดูพี่
ก็ตีแค่นั้นโปรเทคมันกี่วัน
สามสิบ
7 วันฮะ
สามสิบไม่ใช่เหรอ
ดู
ขึ้นแกงมา30เลยเหรอ
น่าจะใช่
โอ้โห
แต่มันไม่มี
ละ
นานเกิน
ในกรณีที่แบบว่าชิงสีชิงอะไรเลยเหรอวะ
อันนี้ไม่รู้เลยพี่
ต้องเอามาถาม พี่หลังอยู่ป่ะพี่หลัง
ตกไปมั้ง
พี่ลูกค้าไปจบปูนไหมพี่ซ
ก็ขึ้นมาก็ถือว่าเป็นศัตรูกูแล้วแค่นั้นเนี่ย
อยยิ้มแท็กหน่อยดิพี่จบปูน
มันเล่นกิจกรรมอะไรบ้างป่ะไอ้พวกเนี้ย
ไม่รู้เลย
ไม่เห็นอ่ะ
สูตรมันลงยังเสื้อมันลงยัง
มัน
ไม่เห็นมันถ้ามันลงมันก็ใส่หรอกมั้งไม่ใส่ไม่ใส่หรอก
ยังเลยมั้งพี่ไม่เห็นเลย
ลงหรอก
มันขึ้นเมื่อวานอ่ะพี่ดึก
ใช่
เจอมัน airdrop สีลูกสีลูกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไปเอามัน
ๆเจอเจอ ไม่มันไอ้ดับลูกเดียวกับเราปะละ
ตาลิบันนะ
มันมาปะล่ะมันไม่มาใช่ปะ
เออใช่ไหม
ไม่หมา
เอาแท็กไป
พี่ราม
ไปไปพี่รู้ พี่รู้พี่รู้ รู้ไปบ้างจบปูนกัน
คนมันมี14คนเองเหรอโอ้โหเฮียช่างกล้าเฮีย
มา
ช่างกล้า เขาก็อาจจะไปหาคนเพิ่มก็ได้ไง เดี๋ยวไปถามสภาก่อนมันมีกรณีแบบว่าจะชิงสีชิงอะไรเงี้ยต้อง รอ protect หมดเลยเหรอว่า30วันอะ งี้ผมก็ลงสีอะไรก็ได้ดิถูกปะ พอจะครบ30วันแล้วก็ค่อยเปลี่ยนหนีอะไรเงี้ยเออ งี้ก็ตั้งใจกวนส้นตีนก็ได้ดิ เออ30วันรอแบบ ให้รอ30วันอะรอเป็นเดือนอะไอ้บ้า ชิงสีแม่งน่าชิงได้เลยนะไอ้เหี้ย อุ้ยไฟดับ ไฟดับแม่งดับทั้งเมืองเลยด้วยนะ <laughs> คือดับหมดเลยอะ ไฟรถก็ดับ จริงๆแม่งน่าจะเฟี้ยวมากเลยถ้าสมมติแบบว่าโทรกันอยู่อะคุยโทรศัพท์กันอยู่อะแล้วแบบอยู่ๆไฟดับแล้วสายมันตัดอะ เหมือนวัดสมัยก่อนอะ สภาไปไหนวะ เอ้ยสภาไม่ทำงานเลยเหรอวะ สภา ไปไหน โอ้ย นั่นตาลีบัน พ่อหนุ่มตาลีบัน
แล้วกูจะได้ของมันจะมาซื้อของเนี่ย
ใช่ใช่นั่นปะที่มันบอกจะขึ้นสีขาวนี่มันปากดีๆหน้าตู้อ่ะมันปะ
เออใช่
ดูดิจะเก่งเหมือนปากหรือเปล่า แต่ผมเหมือนจะเป็นภูมิแพ้เนี่ยไม่สบายมาหลายวันแล้วเนี่ย น้ำมงน้ำโมกไหลจามไม่พักเลย สภาไปไหนวะ
ได้ครับได้
ภูมิแพ้กรุงเทพเหรอครับภูมิแพ้อุบลนี่แหละครับ อยู่ไหนก็เป็นภูมิแพ้ได้ครับ สภาไปไหนหมดวะเฮ้ยจะติดต่อฮัลโหล
สภาปิดวะพี่
อ้าววันนี้มันอยู่สภาเหรอหรืออะไรเนี่ย สภาปิดอะไรวะ อะไรอ่ะ น่าจะปิดอยู่งับเอ้าปิดทำไมวะ
ใช่ใช่พิมพ์อย่างนั้นก็ได้พี่
ดีบิด XD บิด
XD bit ก็ได้64บิต พี่คิงยังไม่ได้เซ็ตของอย่างเงี้ยพี่ที่ไปเล่น Adopt 4 โมงเย็นมา
เอ้าคิงน้องผมเข้าแล้วเหรอ
อ้าวเข้าแล้ว
สวัสดีครับพี่ซอพี่ซอสวัสดีครับพี่
อ้าวสวัสดีครับน้องคิง
แต่ไอโอ๊ตเนี่ยไปเอาไอโอ๊ตมามันมีทีมอยู่
พี่คิงอยู่ไหนพี่อยู่กระดาษไหนเนี่ย
โอ๊ตมันไม่ว่างโอ๊ตมันไม่ว่าง1 ถึง 5
อ้าวไม่อันนี้ยังไม่วันที่หนึ่งเลยนี่ จะเอามาก่อนไหมหรือไง
1 ถึง 5แล้วมันไม่อยู่5 วันเลยนะถ้าเอาเข้ามา รอมันเคลียร์อะไรก่อนไหมล่ะค่อยเอาเข้าอ่ะ
ตั้งหนึ่งอยู่ตอนเนี้ย
ไม่เรื่องฮูดไอเนี่ยพี่หลำได้บอกไปซอยยัง
ถ้า บอกไปแล้วถ้า
ไอโอ๊ตแป๊บนึง
เอาเข้ามาของมีปากเขียวเลยนะถ้าจะรับอะถ้าไม่ใช่โน้ตบุ๊กอะ
ไอโอ๊ตมันอันนี้
เออ
ไอโอ๊ตมันเอาโน้ตบุ๊กไปด้วยได้คุยละ
อ๋อโน้ตบุ๊กไปด้วยได้ซอ
ได้หมดอ่ะมันเข้ามาเล่นอันดับไหวปะล่ะไอโอ๊ตอ่ะ
โน้ตบุ๊กก็ไหวอยู่มั้ง
ได้
สภาแม่งจะไปคุยเรื่องสีแม่งก็ไม่อยู่แล้วเนี่ย
คืออะไรวะพี่
เป็นไงเราขึ้นปากเพิ่มมาบ้างยังพี่ ผมไม่มาเมื่อวานอ่ะขึ้นอะไรมาแล้วบ้าง คืบหน้าบ้างไหมของเรา อ๋อฮัลโหลพี่ลำ
ไม้บวกห้านะ
อะไรนะ
แก๊งเรามีไม้บวกห้าแล้วดูในทวิตดิ
หมายบอกห้ากะเฮียแล้ว
อ้าวในทวิตนะอ้าว
มีมีดยังพี่คิงมีมีดยัง
ยังครับยัง
ก็ไปตีไปว่าแล้วก็ไปตีเลยเลยว่ะไม้บอกสี่เนี่ย
ตีไม่ติดตีไม่ติด
พอมีของอยู่
ไปสองทีแล้วไม่ติด
สองทีเลยเหรอ
ใช่ครับใช่ไม่ติดเลย เงินหมดทุกอย่างทุกอย่างหมดเลยตอนเนี้ย
แต่ดูทรงได้ได้ตีอยู่แล้วเห็นแก๊งสีขาวมันมาคุย ผมจำไม่ได้มันเป็นไอตัวที่ปากดีหน้าตู้อะ
ก็ไหนวะเพื่อน
ไม่รู้รอนหมดโปรเทคอะไม่รู้ว่ามันชิงได้เลยเปล่าสีอะ มันเป็นตัวที่แม่งมาปากดีใส่กูอะอยากขึ้นสีคงสีขาวหน้าตู้อะ
อ่าก็คือไอคิงรวยใช่ไหม
อะไรนะ
อ่ะ
ใช่ใช่ไอคนในชื่อคิงรวยไหม
แป๊บ
ไม่รู้มันชื่ออะไร ไม่รู้จักมัน
ไอTALEEBUNชื่อคิงรวยพี่คิงหัวร้อนอยู่ปะวะ
คือโม
เฮ้ย
นี่TALEEBUNอะ
อย่าได้หวังว่าจะมาเปลี่ยนในสิ่งที่พวกกูจะเป็นและพวกกู over get high on set นะพวกกูจะสลัด over ได้ไม่แน่
กันโลกที่อยู่บนหลัง Don't wanna talk to me the same 4 ปีที่พวกกูรันแล้วพวกกูทำกันมากันเอง
แบดบิดมาหากูฉันบอกว่าอยากจะ deep flow เขาแค่ในธนบัตร yeah we gonna keep roll.